กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับผมช่อง MR.M I N A R I ที วี และตอนนี้เราอยู่กับเกม Coin Master พี่หมูมาแวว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 จำ อี พี ที่แล้วได้ไหมครับ ที่ผมไปถล่มถล่มพี่อาคอยของเรานี่เอง ตอนนั้นยัง spin ประมาณหมื่นกว่า spin แต่ตอนนี้ผมพลานไปเหลือ สองพัน ละ เพื่อที่จะเอาทองครับมาเปิดหีบ มาเปิดหีบม่วงเนี่ย ตอนนี้ผมยังอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าล้าน เนี่ยมาเปิดหีบเนี่ย ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมเพิ่มการ์ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าจะได้การ์ดทองการ์ดใหม่หรือเปล่า แต่แน่นอนผมจะไม่มานั่งกดเนี่ยกดทีละหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมันเสียเวลา แล้วยังประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านอ่ะเออ แต่ผมจะใช้นี่ไง โปรแกรมนี้ Automatic Mouse and Keyboard ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับยังไงอะช่วยไอโปรแกรมช่วย เออบอกก่อนนะสำหรับใช้ใน พี ซี เท่านั้นนะครับ เออไปโปรแกรม เมาส์คีย์บอร์ดที่ช่วยดับเบิลคลิกหรือว่าช่วยกดช่วยทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่วันนี้ผมจะมาใช้แค่เมาส์ขั้นตอนแรกครับไปที่ Mouse Position อ่านถูกหรือผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไอสังเกตทางด้านแกน x แกน y นะครับตัวเลขมันจะขยับ ตรงจุดนี้ให้เอ่อเอาเมาส์ไปตรงจุดที่ต้องการตำแหน่งที่ต้องการนั่นเองแล้วกด Control ตรงจุดที่ต้องการครับผม เพื่อที่จะเป็นการล็อกตำแหน่ง สังเกตที่แกน x แกน y จะไม่ตัวเลขจะไม่ขยับแล้ว ถ้าไม่แน่ใจก็กดเนี่ยปุ่มสี่เหลี่ยมเนี่ยปุ๊บเมาส์มันจะเด้งไปที่ตรงเอ่อตรงหีบสีม่วงนะครับ ทุกคนเห็นไหมตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ใส่ชื่อจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่แต่ผมจะใส่เป็นกล่องแล้วกัน <coughs> เสียงแหบนิดนึงไม่มีน้ำกิน แล้วกดโอเคไป หลังจากนั้นให้เรากลับมาตรงรูปเมาส์อีกทีหนึ่งปุ๊บ แล้วไปที่ double click ครับผม กดเข้าไปเลย เหตุผลที่มาที่ double click ครับผม เพราะเวลากดที่เนี่ยครับกล่องครับปุ๊บ มันต้อง double click สองทีครับผม เพื่อที่แบบแป๊บนึงรอรอมันแจกการ์ดครับโอเค เนี่ยครับ มันจะไม่เด้งออกถ้าเราไม่กด double click อีกทีหนึ่งพอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งออกมาที่หน้าต่างนี้ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็กด play ได้เลยปุ๊บอ๋อผมลืมอีกหนึ่งขั้นตอนครับ คือ เดี๋ยวรอรอมันกันรอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ หลังจากมันแจกการ์ดเสร็จปุ๊บ มันจะไม่เด้งออก เพราะผมยังไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้ฮะ นี่ครับ ผมต้องไปเปลี่ยนตรงนี้อีกทีนึงปุ๊บ ตรง replace นี่ครับผม เปลี่ยน คือเวลา ตอนแรกมันเป็นหนึ่งใช่ไหม ทุกคนจะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับผม ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ ผมใส่ไปประมาณสักพันหนึ่งอะ เพราะผมยังอยู่สามหมื่น สามหมื่นกว่าล้านอะเออ ใช้เวลานานหน่อย หลังจากนั้นก็กด play ได้เลยครับ ให้ทุกคนสังเกตตรง ลูกศรเมาส์ของผมจะไม่ขยับไปไหนเลย อันนี้เดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วหน่อยแล้วกัน เห็นไหมครับ อันนี้ผมอัดคลิปแล้วมาพากย์ที่หลังนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเออทำไมวิดีโอเร็วแต่เสียงไม่เร็ว สังเกตที่เมาส์ผมมันจะ อยู่กับที่ครับผม ไม่ขยับไปไหนเลย จะกดอยู่อย่างนี้ครับ คือทุกคนสามารถ เอาเวลาตรงเนี้ยเออจะไปฟังเพลงอ่านหนังสือไปกินข้าวไปอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกดอยู่ เออ ไป ยาวๆไปไม่ได้การ์ดใหม่เลย ส่วน ตัวโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากแบบเออให้ให้สอนติดตั้งหน่อยหรือว่าสอน วิธีการใช้หน่อยเดี๋ยวคอมเมนต์มา ใต้คลิปนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ถัดไปผมจะ ทำคลิปขึ้นมาสอน ส่วน อี พี นี้ผมจะ ทำเป็นวิธีใช้ ดับเบิลคลิกก่อน เอาไปใช้สำหรับเกมอื่นได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้กับ Coin Master ซึ่ง มันง่ายดี <laughs> พูดง่ายๆมันง่ายดี อ่ะเอาเป็นว่าผมตัดมาแค่นี้แหละ ทุกคนสังเกตมุมขวาล่างครับผม มันจะมีกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ปุ่มนี้ครับ ถ้าทุกคนจะหยุดโปรแกรม มันจะบอกว่าให้กดชิปบวกกับ เอฟ สอง ครับผม กดไปเลยเพื่อที่ stop อ่า โปรแกรมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วทุกอย่างจะหยุด ถ้าให้ทุกคนดูจนกว่าผมจะกดเนี่ย ตรงทองหมดเนี่ย โอ้โห เป็นวันนะครับบอกเลย เอาเป็นว่าผมขอ มาสอนแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าคนไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้เลยครับผมว่า เออ พี่ช่วย ทำอันนี้ให้เข้าใจหน่อยได้ครับผม เดี๋ยวผมทำให้ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ก็ ครับ มาแนะนำโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard ครับผม เป็นโปรแกรมช่วยกด อ่า เป็นโปรแกรมถือว่าช่วยได้หลายอย่างนะโปรแกรมนี้ อย่าลืมนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ถ้าคนไหนชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย